ถ้าเราปลูกแหนแดงอ่ะข้อดีของเขานอกจากเลี้ยงสัตว์ถ้าเกิดว่าเราทำขายเราปลูกได้ทั้งปีเพราะว่าแหนแดงเขาใช้น้ำน้ำที่แบบว่าเรากักไว้อยู่แล้วเราไม่ได้ไปไถใหม่คลาดใหม่ข้อดีของการปลูกแหนแดงสิ่งแรกเลยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายข้อสองคือสร้างรายได้ให้กับเราหลังจากที่เราลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเอาไปเลี้ยงสัตว์เอาไปเป็นปุ๋ยพอเราเหลือใช้จากตรงนั้นแล้วเราสามารถขายได้มันก็จะเพิ่มรายได้ให้กับเราลูกค้าสนใจที่อยากจะเพาะแหนแดงเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะบีแนะนำอย่างนี้ก่อนไปศึกษาก่อนศึกษาให้เข้าใจให้ถ่องแท้ถึงที่อยู่อาศัยของเขาลักษณะภูมิอากาศโดยการลงมือทำจากเล็กๆก่อนบ่อหนึ่งคูณสามเมตรเป็นอะไรที่ดีมากต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสามร้อยบาทอะเบ็ดเสร็จทุกอย่างต้นทุนก็ประมาณนั้นให้เราลองไปทำลองไปทดสอบก่อนว่าเราจะทำได้เหมือนเขาไหมแล้วค่อยๆขยับขยายแล้วก็ขายให้ตัวเองก่อนในบ่อแรกนั่นแหละถ้าเมื่อไหร่ที่เราขายตัวเองได้เราจะมั่นใจแล้วเราจะสามารถขายให้คนอื่นได้